ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອ່າ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแหนมเข้าผงเนาะ สูตรแบบง่ายๆเฮ็ดกินอยู่บ้านแม่นไผก็เฮ็ดได้ ลองไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่ามีอิหยังแหน่
เราเอาข้าว อั่น ที่ว่าเราหุงข้าวจ้าวนี่นะ เราหุงธรรมดาใส่หม้อธรรมดานี่แหละ เฮ็ดให้มันแข็งหน่อยหนึ่งเด้อ บ่ต้องเฮ็ดอ่อน เวลาเราเอาไปอบหั้นน่ะมันสิง่าย เราหุงแล้วแล้วเราก็ตักใส่ อั่น เทรหรือว่าภาชนะที่ว่าเราสิเอาเข้าไปอบหั้นเนาะ หลังจากนั้นเราก็เคี่ยให้ทั่ว อั่น เราก็เตรียมข้าวสิเอาเข้าไปใส่เตาอบเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาเข้าเตาอบเลยเนาะ อ่า เวลาเราเอาเข้าเตาอบแล้ว เวลาเราใช้ไฟหั้นนะ ให้ใส่ อ่า เบกของเรานี่แม่นเบก ใช้ไฟสามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบองศา แล้วก็สตาร์ตไว้เลยเนาะ
เราอบไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเห็นมันนั่นสีเหลืองจนว่าเป็นสี brown พู้นเนาะ อบไปตอนนี้ก็ประมาณเอ่อสี่สิบห้านาทีละ อบไปประมาณชั่วโมงหนึ่งพู้นละ โอเค เอาเบิ่งตอนสุดท้ายเลยเนาะ เราต้องหมั่นคนเด้อ เพราะว่าบ่ให้มันนั่นมันมันไหม้มันติดกันนะ ต้องคนได้แล้วนี่เราหุงข้าวจนนั่นเป็นสี brown แล้วเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาอันอ่าหลังจากนั้นเราก็เอามาบดให้มันเป็นสี brown แบบแข็ง ให้มันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะ แล้วเราก็ไปบดบัดนี้ เอาข้าวไปบดเด้อ บดให้มันมุนๆหลังจากเราบดมุนๆแล้วมันก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ต้องให้มันละเอียดละเอียดแบบนี้เนาะ เราต้องบดให้มันมุนๆแบบนี้ ให้มันละเอียดแบบนี้ ประมาณนี้ แบบเป็นผงๆเลย เวลาเราสิบดข้าวนี่นะ เราเอาเอาใส่คนอหน่อยนึงเนาะ ใส่คนอลงไป ก็ใส่น้ำตาลน้อยนึง แล้วก็ใส่เกลือลงไป เพื่อเวลาเราคนเราก็บ่ใส่น้ำอันนั้นหลายเนาะ ก็อัด หลังจากนั้นเราก็บดให้มุ่นๆเนาะ จนเป็นผงประมาณนี้สิ ให้มันเป็นอันเป็นผงประมาณนี้เด้อ แบบมุ่นๆจนเป็นผงอ่อนๆเลยหั้นนะ สิประมาณนี้ เป็นผง หลังจากนั้นเราเอาอันหนังหมูมาอันล้างเนาะ ล้าง ล้างเพื่อเอาไปต้ม ล้างเกลี้ยงๆมันค่อยบ่คาว อือฮึ จากนั้นเราล้างแล้วเนาะ เราใส่ข่า
ใส่เกลือประมาณครึ่งบ่วงตักแกงเด้อ หลังจากนั้นก็ใส่คนอร์ลงไปบ่วงหนึ่ง เราใช้ยี่ห้อนี้เด้อ อ่า หลังจากนั้นเราก็ต้มไว้
อันนี้เป็นส่วนผสมของอันน้ำปรุงน้ำข้นน่ะเนาะ มีน้ำเราใส่สามถ้วยเด้อ น้ำ แล้วก็ใส่อันน่ะเกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็อันแป้งนัวคันไผมักแป้งนัวก็ใส่ หรือว่าคะนอก็ได้คะนอ อันนี้แม่นคะนออันอ่า vegetable คะนอเนาะ แล้วก็อันน้ำตาล น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้เด้อไผอยากใส่แล้วแต่ แล้วก็น้ำปลา แล้วเราใส่อัน แล้วเราก็ใส่กระเทียมดองนำ กระเทียมดองใส่น้ำ ใส่น้ำหน่อยหนึ่งบัดแล้วเอาตอนมันไปใส่อันน่ะบ่อนบัดเวลาเราคนหั้นนะ โอเค โอเค วิธีเฮ็ดน้ำปรุงเราก็ใส่ โอเค อันนี้แม่นน้ำตาลก้อนเนาะ ใส่ลงไปเลยน้ำฟดละ อันนี้แม่นน้ำกระเทียมดองเด้อ น้ำกระเทียมดอง ใส่ลงไปเลย แล้วก็อ่าเกลือ แป้งนัว แล้วก็น้ำปลา อันนี้อันคะนอ คันไผอยากใส่ก็ใส่ เรามักใส่อยู่เนาะ คะนอ โอเค ต้มให้มันฟด แล้วก็ปะไว้ให้มันเย็น แล้วเราค่อยเอามาคนเนาะ โอเค เอามาเบิ่งกัน นี่ประมาณนี้ ຈາກນັ້นเครื่องเราก็สิมีประมาณนี้เนาะ หัวหอมป้อม หอมบัว หนังหมู กระเทียมดอง แล้วก็บักเผ็ด โอเค ขั้นตอนการเฮ็ดเนาะ เราเอาหมู เราเอาหนังหมูใส่ก่อน เอาหนังหมูใส่ ประมาณนี้เนาะ เราก็เอาน้ำ เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง เอาน้ำใส่กับหนังหมู หลังจากนั้นเราก็ตักผงอันนี้ลง ผงอัน ตักผงลงเทื่อละหน่อยเด้อ แล้วเราก็คนไปเนาะ ตักเทื่อละหน่อย เราก็คนไปเทื่อละหน่อยประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็เอาผักอันนี้ใส่หลายโพด ใส่แป้งไว้หน่อยนึง นี่ บัวใส่ ใส่ แล้วก็อันเทียมดอง อันนี้เนาะ แล้วล่ะ อันเป็นอันว่าแล้วเนาะ
หลังจากแล้วแล้วหน้าตาก็สิออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ อ่า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใด สูตรมีแต่ใช้เวลาซื่อๆ หลังจากแล้วแล้วเนาะหน้าตา อ่า ข้าวแหนมผงข้าวก็สิออกมาเป็นประมาณนี้ เป็นตาแซ่บบ่ เอ้า คันไผมีเวลาก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ง่ายง่ายสูตร อ่า มีแต่ take time หน่อยหนึ่งเนาะ โอเค ถ้าไผมีคำแนะนำที่ดีหรือว่าคำติชม inbox มาเลย น้อมรับทุกคำติชม